สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Roblox Map Grow A Garden กันอีกแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยว EP นี้เราจะมาทำการรีวิวอัปเดตอีเวนต์ใหม่ที่วันเสาร์ที่ผ่านมาเลยนะครับทุกคนก็มีอะไรมาเพิ่ม 2-3 อย่างเลยนะหลักๆเลยคืออันแรกมี seed ใหม่มาเพิ่มอันนี้ เป็น seed ใหม่ของ ตรงนี้Elder Strawberry Seed นะทุกคนนะพี่ส่วนตัวพี่เรียกเป็น Elder ก็คือหมายถึงเป็นผู้นำหรืออะไรอย่างเงี้ยน่าจะสตรอเบอรี่ยักษ์ก็ได้นะทุกคนเนาะระดับ Prismatic ซึ่งต่อจากอันนี้เลย ซึ่งอันนี้เลยราคาจะสูงกว่าด้วยนะ ราคาจะประมาณ 957 อันนี้ 929 นะทุกคนเนาะก็ไม่รู้ว่าราคาจะสูงขนาดไหน เดี๋ยวเราค่อยมารีวิวกันอีกทีตอนเข้ามาเอามาขายนะทุกคนเนาะ EP นี้อาจจะยังไม่ได้รีวิว แล้วก็ส่วนที่ 2 ก็คือเป็นตรง shop ตรงนี้ shop ตรงนี้จะเป็น shop แบบแนวใหม่เลยนะทุกคนรอบนี้นะ รอบนี้เขาจะเป็นแบบสัตว์เลี้ยงแล้วก็ seed เลยนะทุกคนนะ มี seed มา 3 ชนิด ซึ่งถ้ากดไปในเนี้ยมันจะขึ้นมาแค่นี้นะทุกคนแต่มันไม่ยอมโชว์อันนี้นะไอ้1% 1%อันเนี้ยตรงนี้จะมีมาอันนี้นี่มี seed อันนี้ 1 อัน 2 อัน 3 อันอันนี้ แล้วก็ อันนี้สัตว์เลี้ยงก็จะมีแมวขวักมีสัตว์ตัวนี้ด้วย 1 ตัวเนาะแล้วก็ไอ้ตัวนี้ด้วย Corrupt คิซึเนะเป็นคิซึเนะสีฟ้านะทุกคนมีตรงนี้แต่ถ้าเกิดกดไปตรงนี้มันจะแปลกๆนิดนึงนะไอ้ดอกไม้สีฟ้ามันไม่ขึ้นนะเห็นปะ rainbow ครับอันนี้มันจะมีโอกาสได้ rainbow เหมือนกันนะทุกคนได้ทั้ง seed ทั้งสัตว์เลี้ยงเลยนะทุกคนก็จะเป็นแบบนี้นะหรือจะมีอีกวิธีหนึ่งที่ได้เหมือนกันเดี๋ยวเราจะพาไปดูส่วนอันถัดไปนะทุกคนเนาะก็ เป็นตรง shop นี้เลย shop ตรงนี้ยังอยู่เหมือนเดิมนะทุกคนซึ่งตรงนี้เขาเป็น part 2แล้วเนาะก็พอจะรู้กันแล้วแหละ ซึ่ง shop ตรงนี้จะมีการอัปเดตมานิดหน่อย ก็คือมีการเปลี่ยนและมีไข่ยังเหมือนเดิมนะทุกอย่างนี้ยังเหมือนเดิมหมดเลย แต่ที่จะมีเพิ่มมาก็คือนี่เป็น corrupt radar เป็นเครื่องดูดผลไม้ที่ corrupt คล้ายๆกับเครื่องดูดฝุ่นของอันทรานคิวอันนี้นะทุกคนเหมือนกันนะเป็นคล้ายๆกันใช้ดูดผลไม้นะแล้วก็จะมี seed มาเพิ่มด้วยนี่ Sakura Brush Seed นะทุกคนเดี๋ยวเราจะลองปลูกอันนี้ให้ดูด้วยอันอื่นอาจจะยังไม่ได้ปลูกนะทุกคนแล้วก็ถัดลงมาด้านล่างจะเป็น pet shard corrupt สามารถเอาไปให้เพชรกินและเพชรจะติด เป็นตัว corrupt มีสถานะ mutation corrupt แล้วทำให้ผลไม้เราติด corrupt นะทุกคนเนาะแล้วก็มีตัวนี้เลยไรจูนะทุกคนไรจูนี่เป็นLightning Beast เป็นสัตว์ประหลาดสายฟ้า รูปลักษณ์เขาจะเป็นค่อนข้างคล้ายๆหมาสายฟ้านะทุกคนเนาะถ้าแปลผิดขออภัยนะทุกคนบอกจะมีโอกาสกินสถานะที่เป็นช็อคและเพิ่มโบนัสขึ้นมาแล้วจะไปขยายโดยการใช้โซ่สายฟ้า ซึ่งขยาย mutation ของผลไม้อันเนี้ยให้ไปเป็น Thunderstorm นะทุกคนหรือเปลี่ยนเป็น Thunderstorm อะไรก็แล้วแต่นะเราต้องมาลองดูอีกทีถ้าเราได้ยังไงเดี๋ยวเราค่อยมารีวิวกันทีหลัง ถ้าแปลผิดหรือคาดเคลื่อนอะไรต้องขออภัยด้วยนะแต่หลักๆคร่าวๆที่พี่เข้าใจนะจะเป็นประมาณนี้แล้วเป็นระดับ DY ด้วยนะทุกคน ถ้าใครมี Robux ก็สามารถซื้อไว้ได้สะสมไว้ได้นะทุกคนตัวเขาเป็นค่อนข้างคล้ายๆหุ่นยนต์หรือมาร์คไรเดอร์นะค่อนข้างสวยเหมือนกันนะอันนี้เป็นส่วนที่ 2 หลังจากที่ seed ใน shop แล้ว seed ตรงนู้นเพิ่มมานี่ที่เป็นส่วนที่2นะทุกคนมาเดี๋ยวเรามาดูส่วนที่ 3 กันดีกว่า ส่วนที่ 3คือเซเนะตรงนี้ย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วทุกคนเห็นปะ สังเกตตัวนี้ไหมคล้ายๆหน้ากระดานป้ายตรงนี้ เราจะเอาผลไม้ที่ติด corrupt ประมาณ 5 ผลมาใส่แล้วสีก็จะ1ผลจะได้1ช่องเห็นปะ1ช่องพี่ใส่สีฟ้าไปแล้ว แต่ corrupt นี่ยังไม่ได้เพราะว่ามันเพิ่งจะมารอบเดียวต้องรอให้เขามานะพอใส่ฝั่งนี้ 5 ผลโดยการกดไปตรงนี้ปุ๊บ take this เราต้องถือผลไม้ด้วยนะทุกคนนะ เราถือแล้วเราก็จะให้เขาไป ถ้าเป็นผลไม้ที่ติด corrupt ก็จะได้มาขึ้นมาฝั่งนี้ให้เต็ม 5 บาร์นะทุกคน ถ้าเป็นผลไม้ tranquil ก็จะขึ้นตรงนี้ให้เป็น 5 บาร์ต้ม 5 บาร์เต็ม 5 บาร์ทั้งสองฝั่งปุ๊บเขาจะได้ reward มา reward ก็จะเป็นอันนี้เลยจะเป็นกล่องคล้ายๆกล่องสุ่มนะทุกคนนะกล่องสุ่มอันนี้ก็จะมีคล้ายๆกับแบบนี้นี่แบบนี้แบบนี้คล้ายๆกับที่เราซื้อ cash เราสามารถเอามาเปิดได้เลยนะทุกคนเปิดคล้ายๆกับกล่องสุ่ม seed ปกติเลยนะแล้วเราเปิดเราก็จะมีโอกาสได้แมวขวักมาเนโกะเนโกะนะทุกคนนะแมวขวักแล้วก็อันนี้เป็นเดเซนนะทุกคนเป็นดอกเดเซนแล้วก็ยังไม่ได้ปลูกเหมือนกัน แล้วก็โคดาม่าโคดาม่านี่เป็นปีศาจตัวน้อยไหมมันค่อนข้างจะเป็นมีเขาด้วยนะทุกคนนะตัวนี้เป็น lucky bamboo นะทุกคนโอกาสประมาณ 2 ตัวนี้เหมือนกันนะเหมือนคล้ายๆกันนะ 14.5%แล้วก็ Corrupt คุสเนะ1%แล้วก็ดอกตรงนี้ Tranquil Bloom นะทุกคนเป็น 1%เหมือนกัน ก็คิดว่าน่าจะออกยากเหมือนกันนะ ถ้าใครมี Robux ก็จัดไปเลยนะทุกคนมีโอกาสได้ทั้งหมดเลยนะ โอเค อันนี้เป็นส่วนที่ 3 แล้วทุกคน ส่วนที่ 4 ก็คือฝั่งนี้จะมีcorrupt fruit ละฝั่งนี้สัปดาห์ที่แล้วเราจะเป็นอันนี้เป็น Tranquil Tree นะ เหมือนเป็นหยินหยางนะทุกคนเหมือนเป็นฝ่ายธรรมะกับอาธรรมอะไรอย่างนี้แหละนะ คล้ายๆกันอย่างนี้ ซึ่งเราจะเอาตรงนี้จะมี 10 เลเวลนะทุกคน ตอนนี้พี่ทำไปใน live stream แล้วประมาณ 3 เลเวล แล้วก็เราจะสามารถใส่ได้จนถึงเลเวล10นะทุกคน ต้นไม้ตัวนี้จะโตได้จนถึงเลเวล10 เขาจะบอกเราเลยว่าเขาต้องการดอก daffodil ที่ติด Tranquil 0.2 กิโลเอามาใส่ให้เขา แล้วเขาก็จะอัพให้เราเป็นเลเวล4นะทุกคนนะ แล้วก็อันนี้เขาบอกที่ป้ายนี้เขาบอกเลยนะว่า level up ต้นไม้ของเราแล้วก็ทุกๆ 1 ชั่วโมง quest ตรงด้านบนนี้เขาจะ reset ให้เรา เพื่อว่าถ้าเราไม่มีเราก็ reset รอให้เขา reset ได้นะทุกคนนะ แต่ว่าอีกหนึ่งทางออกก็คือสามารถกดโดยใช้อันนี้เดี๋ยวเราจะดูอันนี้เป็นการถามก็คืออะไร แล้วก็ sub requirement นี่คือเป็นการเอาถือผลไม้แล้วให้เขาไปนะ อันนี้เป็นการ skip ด้วยทุกคน ถ้าใครอยาก skip ก็29 Robux ก็ skip ได้เลยนะทุกคน skip ได้เลยไม่มีปัญหา ส่วนอันล่างนี่ก็ถ้าเราได้1เลเวลปุ๊บ โอกาสที่เราจะได้ของรางวัลก็จะมีตามนี้เลยมีไข่ อันนี้คือเหรียญ10 เหรียญนะทุกคน และนี่เป็นกล่องคริสกล่อง corrupt seed กล่องใหม่นะทุกคน กล่องที่เราเอาไปสามารถสุ่มเฟอร์นิเจอร์อะไรประมาณนี้ แล้วก็เป็นเสาล่อพลังแสง corrupt แล้วก็นี่เสา tranquil เหมือนกันนะ อันนี้เป็นสเปรย์ที่มาใหม่ใน iPad สัปดาห์ที่2นะเป็นสเปรย์ mutation ของ tranquil กับ mutation ของ corrupt นะเซนกล่องเซนก็เหมือนกัน ที่น่าสนใจเราจะมี 2 ตัวนี้นะทุกคน corrupt โคดาม่าปีศาจน้อยนะทุกไม่ทราบว่าตรงนี้น่าจะไม่ได้เหมือนกับอันนี้นะเห็นปะทุกคนสังเกตไหม อันนี้เขาบอกว่าเป็น rainbow โคดาม่าเห็นปะมันจะไม่เหมือนกันนะทุกคนอันนี้จะเป็นตัวปกติแต่ตัวนี้ตัวที่พี่ให้ดูตรงนี้มันจะเป็น corrupt ไงทุกคนเห็นปะมันจะเป็นคนละแบบกันสังเกตสีสังเกตดีๆนะน่าจะปีศาจน้อยจะมีเขาเห็นปะตัวนี้เขาเขาจะมีแสงและสีเขาจะออกม่วงๆนิดนึงจะไม่เหมือนกันนะทุกคนแล้วอันที่หายากและค่อนข้างจะ rare ส่วนตัวเปอร์เซ็นต์เท่ากันนะเอ็นคากุ seed ทุกคนอันนี้เป็น seed นะเป็นเมล็ดพันธุ์ใหม่นะทุกคนที่อยู่ในนี้นะอีกหนึ่ง rare เมล็ดน่าจะเป็นอัน rare แล้วแหละเพราะว่าดูจากสภาพแล้วน่าจะ rare มากส่วนตัวแล้วเราไม่สามารถใช้ Robux แก้ไขปัญหาได้ทุกคนจะต้องมาทำการสุ่มซึ่งปัญหาก็คือถ้าเราสุ่มตรงเนี้ยแล้วต้น tree ของด้านเราคือผลไม้ต้นไม้ของเราด้านหลังเนี่ยครบเลเวล10แล้วเราจะไม่สามารถเอาผลไม้มาใส่ตอนนี้ที่พี่รู้ก็คือพี่ใช้ Robux รีไปจะถึง ID ใหญ่พี่เนี่ยรีไปจะถึงเลเวล10แล้วมันใส่ไม่ได้ไม่รู้เหมือนกันนะว่าถ้าเกิดครบ24ชั่วโมงแล้วเราจะทำได้ตั้งแต่1เหมือนเดิมใหม่หรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบเดี๋ยวเรามารอดูกันทุกคนนะมาเดี๋ยวพี่จะลองรีให้ดูเลยดีกว่าอาจจะรีไปเลยทั้ง7เลเวลเหมือนกันนะทุกคนนะเพราะว่าเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันทีหลังนะมันมีข้อแม้อีกหนึ่งอย่างถ้าเรานี่ของรางวัลนะนี่เห็นปะพี่ได้เป็นทันคิวซับเป็นเสาล่อพลังทันคิวนะทุกคนถ้าเรารีเป็นถึงเลเวล10แล้วเราจะยังใช้ Robux ไปได้เรื่อยๆ29 Robux นะทุกคนแต่ว่า ถ้าเราจะเอาผลไม้มาส่งปกติมันจะไม่ได้เดี๋ยวทำให้ดูทุกคนนะว่าเราจะดวงดีหรือเปล่าเราจะได้อะไรหรือเปล่าเดี๋ยวทำไปเรื่อยๆพอยังจะมีเหลือ Robux เหลือจากรอบที่แล้วที่เราสุ่มไข่อันนี้ได้สเปกแล้วนะทุกคน <laughs> mutation อีกแล้วเห็นป่ะเห็นป่ะถืออยู่นี่เห็นป่ะทำไปเรื่อยๆเลยเห็นป่ะขึ้นมาเลเวล5แล้วทุกคนเห็นป่ะจากเลเวล3ทำจากในไลฟ์ป่ะตอนนี้เราไม่มีโชว์ด้วยนะว่า Robux เราเหลือเท่าไหร่เราจะกดไปก่อน อันนี้ได้ชินะได้เหรียญอันนี้ไอเหรียญที่เอาไปแลกตรงนู้นนะ10 อันค่อนข้างจะสุ่มเกลืออยู่นะทุกคนมาเดี๋ยวเรามากดกันต่อ อีกนิดนึงเอาจะลองให้ถึงเลเวล10เลยให้น้องๆดูด้วยว่าถ้าเลเวล10แล้วเราจะเอาผลไม้ใส่ไม่ได้ เห็นปะนี่ได้ stuff อีกแล้วเห็นปะไม่ดีนะของเราไม่ดีแต่ว่าผลไม้ใส่ไม่ได้แต่เราสามารถ skip ได้อยู่นะถ้ายังจะเป็นเลเวล10แล้วอ่ะ อันนี้กดไปก่อนกดไปก่อน นี่เขารับ stuff อีกแล้วปะคือโอกาสมันค่อนข้างน้อยทุกคนก็ต้องเข้าใจนะมันแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองอะ 4-5% เองอะมันก็อาจจะได้ยากนิดนึงอาจจะลองรีเป็นถึงเลเวล9มันได้เซนเอกไปแล้วไปเนี่ยได้ไข่เซนมา1อันนะ1ฟอง1ฟองเดี๋ยวเรามากดต่ออีก1อันนี้1เลเวลก็ถึงเลเวล10ละ อ่ะสเปรย์เหมือนกันเห็นปะเดี๋ยวเรามาลองกดตรงนี้ดู เห็นปะ มันบอก max แล้วไม่สามารถเอาอะไรมาใส่ได้ตรงนี้นะทุกคนเอาผลไม้มาใส่ตามด้านบนนี้ไม่ได้นะอย่างที่บอกไปก็คือ เราไม่แน่ใจว่าหลังเที่ยงคืนครบ24ชั่วโมงแล้วไอ้ตรงนี้จะรีไปเลเวล1ให้เราทำได้เรื่อยๆทุกวันหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวเราต้องมาลองดูรอดูกันนะแต่ว่าตรงเนี้ยเห็นสังเกตป่ะเราเอาผลไม้ใส่ไม่ได้เมื่อกี้มันบอกว่าใส่ไม่ได้ใช่ไหมแต่ว่าเราจะยังใช้ Robux skip ได้เรื่อยๆถ้าใครมี Robux สามารถ skip หาสัตว์หรือหา seed ได้อยู่นะเห็นปะ เห็นปะยังส่งได้อยู่เห็นปะแต่ว่าเอาผลไม้ใส่ไม่ได้นะแต่ใช้ Robux ได้เห็นปะเขากินตังค์มากเลยนะทุกคน <laughs> อันนี้ตังค์พี่หมดแล้วโอเคพอดีเป๊ะเลยทุกคนเห็นปะแถมให้ดูได้1รอบนะทุกคนหลักๆก็จะประมาณนี้นะอีเวนต์นะทุกคนเห็นปะมาทุกคนเดี๋ยวพี่จะพาท่านผู้ชมไปปลูกผลไม้ที่เราพอจะซื้อ seed มาเพิ่มได้กันเลยดีกว่านะทุกคนเนาะซึ่ง seed ที่เราพอจะซื้อได้ก็ตอนนี้พี่ได้ทำการซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเจ้า seed นี้นะทุกคนก็จะเป็น seed ของเจ้าอันนี้ซากุระบัชเดี๋ยวเราจะไปลองปลูกเขาด้วยนะว่าเขาจะดอกใหญ่ขนาดมากน้อยขนาดไหนแล้วก็เขาจะมีราคาประมาณโดยประมาณเท่าไหร่นะทุกคนส่วนอันอื่นนี้อย่างที่บอกไปก็คือเรายังไม่มีไงเรายังไม่มีเดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวเราอาจจะไปรีวิวในคลิปถัดๆไปนะทุกคนแล้วก็จะทำการเอาสเปรย์ที่เราได้ตะกี้น่ะเดี๋ยวเราจะเอาไปฉีดด้วยนะทุกคนไปฉีดตรงนี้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 เพื่อว่าเราจะได้รู้ว่าเราควรจะทำยังไงดีแล้วว่าเวลาเราสุ่มแล้วปุ๊บเราจะได้อะไรมาทุกคนเดี๋ยวเราลองเอาสเปรย์ที่เราได้มาไปลองฉีดกันดีกว่าทุกคนนะเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าสเปรย์ที่เราได้มาตะกี้คือเรามีกี่อันนะเดี๋ยวขออนุญาตดูนิดหนึ่งมีน้องๆ FC เข้ามาเล่นกับเราด้วยนะทุกคนก็ระหว่างเราอัดคลิปพอดี นี่ไงสเปรย์มีสเปรย์ Tranquil มีสเปรย์ เดี๋ยวเราหาก่อนนะว่าสเปรย์ corrupt เรามีไหม corrupt เรามี1อันนะสิทุกคนเรายังไม่พอเดี๋ยวเราลองไปฉีดดูก่อนว่าเราจะพอมี corrupt เหลือไหม นี่ไงติด corrupt แล้วนี่ไงโอเคเฮ้ยอาจจะไม่ต้องฉีดก็ได้นะเห็นปะลองฉีดดูลองฉีดดู นี่ไงติด corrupt แล้วก็เดี๋ยวเราจะเก็บไปด้วยนะถ้าทันก็เดี๋ยวเราจะเก็บให้น้องๆดูกันเลยดีกว่าว่าอันไหนเป็นเดี๋ยวขอดูนี่มีอยู่พอดีนี่พอดีขาด2อันอยู่พอดีเลยทุกคนก็ตอนนี้เดี๋ยวเราขออนุญาตเก็บนิดนึง โอเคครบแล้วมาเดี๋ยวเราจะให้น้องๆดูว่าเวลาเอาผลไม้ใส่จะเป็นยังไงแต่ก่อนอื่นขออนุญาตแวะไปดูตรงนี้นิดนึงตรงนี้มี Sky Merchant มาพอดีเลยนะ จริงๆแล้วไม่ค่อยได้จำเป็นเท่าไหร่แต่เอาสเปรย์มาด้วยสเปรย์นี่ของดีนะเขาจะมาทุกๆ 3-4 ชั่วโมงหรือเปล่านี่ไม่มั่นใจน่าจะประมาณนี้แหละเหมือนจะเคยบอกไปแล้วไปเดี๋ยวเราไปลองฉีดอันนี้ให้ดูกันเลยดีกว่าทุกคนเพราะว่าอันนี้ เดี๋ยวเราเอาผลไม้มาใส่กันก่อนดีกว่านี่อย่างที่พี่บอกไปก็คือเราใส่ Tranquil ไปครบแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไอ้ผล2ผลที่เหลือตะกี้เรามานะทุกคนมาใส่ อันนี้นะผลไม้อันนี้นี่เลย เวลามาใส่ก็ดูสังเกตตรงนี้ดีนะ3บาร์นะทุกคนเอามาใส่ตรงนี้ take ไปเห็นปะปุ๊บ1เพิ่มมาอีก1บาร์เห็นปะเอาใส่1อันปุ๊บเดี๋ยวสังเกตของรางวัลดีๆนะปุ๊บเห็นปะของรางวัลมาแล้วเห็นปะเราจะได้คุซินะ chest มา1อันนะเป็นกล่องนะทุกคนนะก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันซิว่ากล่องเนี่ยเรามี3กล่องพอดีมาเดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มกันให้ดูนะว่าไอ้กล่องที่พี่พูดถึงนะเขาบอกอยู่นะว่ามันมีโอกาสได้อะไรนี่อันนี้นี่พวกนี้เลยนะจะดอกไม้ 1% 44.5 หรือ 34.5 ก็เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวเราได้ seed เพิ่มสัตว์เลี้ยงเพิ่มเดี๋ยวเราจะมาให้ดูกันด้วยได้โดเส้นมา1อันนะทุกคนแล้วก็อันนี้ กดอีกทีนึงนาเนโกะมาด้วยนะไอ bamboo นั้นเรายังไม่ได้นะทุกคนสุดท้ายมากด เอ้ยสีส้ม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 เอ้ย bamboo มาด้วยไปเดี๋ยวเราลองไปดูกันดีกว่าไปปลูก bamboo กันดีกว่านะทุกคนไปลองปลูก bamboo ก่อนที่เราจะปิดคลิปกันอย่างที่บอกก็เดี๋ยวถ้าได้เพิ่มยังไงเดี๋ยวรอบหน้า EP หน้าเดี๋ยวเราค่อยมารีวิวเพิ่มใหม่ให้น้องๆดูกันดีกว่าเนาะว่ามีอะไรกันบ้างตอนนี้หลักๆคือวิธีการหาของก็จะหากันประมาณนี้นะทุกคนมาเดี๋ยวขออนุญาตปลูกนิดนึง bamboo นิดนึงนี่ lucky bamboo อันนี้นี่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  อันนี้นี่ปลูกตรงนี้เลย ปุ๊บเรียบร้อยมีน้องมาถามนะคนนะปลูกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะลองดูไออีกหนึ่งอันนะทุกคนเมื่อกี้มันชื่ออะไรนะทุกคนไอหนึ่งเมล็ดอ่ะ เดี๋ยวเราจะปลูกซากุระไปด้วยนะไอหนึ่งอันก็คือชื่อว่า ดีเซนนะทุกคนดีเซนดีเซนเดี๋ยวเรามาลองปลูกอันนี้ด้วยไอตัวพวกนี้มันก็มาวิ่งมาเดินแถวๆนี้ด้วยนะทุกคนขออภัยจริงๆอันนี้ดีเซน seed เราจะปลูก1 seed พอแล้วก็ซากุระเดี๋ยวเราจะมาปลูกซากุระกันด้วยตอนนี้เรามีแค่3อันนะทุกคนนะซากุระอันนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะปลูกไปเลย อันนี้นี่ นี่อันนี้เลยเอาประมาณนี้ไปก่อนนะทุกคน3อันเดี๋ยวเราค่อยจะมาลองดูกันว่าเขาจะสวยไหมใหญ่มากน้อยขนาดไหนนะทุกคนนี่อ่ะลดไป ลองดูลองดูเราไม่ลองก็ไม่รู้เก็บได้ครั้งเดียวอันนี้ซากุระเก็บได้ครั้งดีเซนเก็บได้ครั้งเดียวนะทุกคนอันนี้ bamboo นี่ อุ้ยต้นใหญ่นะ ต้นใหญ่นะทุกคนอันนี้ใหญ่มากเลยหรือว่าเราปลูกได้ดวงดีแล้วต้นใหญ่มันต้นเขาบอกว่า lucky bamboo น่ะคือไผ่แห่งความโชคดีอุ้ยอันนี้ต้นใหญ่มากเลย อุ้ย ซากุระนี่น่าจะออกไม่ยากนะเดี๋ยวเราค่อยดูกันแป๊บนึง อันนี้ไง ออกไปแล้วออกไปแล้วอันนี้เป็นต้นน้องอ๋อยังไม่ได้มีดอกโอ้ยพวกนี้มันก็บังนะทุกคน เฮ้ยแต่ว่าไอ้ต้นไผ่นี่ไม่ยอมโตนะ อ๋อนี่ไงโตแล้วโตแล้วโตแล้วโอ้โตช้านิดนึงออกจะดูแปลกๆนิดนึงนะ หรือว่ายังไงเดี๋ยวเราจะต้องอาจจะต้องเอาน้องย้ายๆมาด้วยอ่ะ ย้ายเอามาก่อนเพื่อความชัวร์นะเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะทุกคนทำไมต้นไผ่มันเป็นแบบนี้อ่ะมันเป็นไผ่สายพันธุ์ไหนกันนะ ขออนุญาตปลูกนิดนึงแล้วไม่ค่อยโตเลยนะจู่ๆ 2% ก็เด้งขึ้นมาขนาดนี้เลยลดไปก่อนโอเคได้แล้วนี่แต่ตอนนี้เรายังไม่โตอันนี้ผลไม้เรายังออกยังเนี่ยผลไม้เรายังไม่ออกด้วยนะเดี๋ยวเรารอสักครู่ดีกว่าทุกคนว่าเดี๋ยวเราให้ผลไม้ออกก่อนเดี๋ยวเราค่อยเอาไปขายทีเดียวนะเดี๋ยวเราสักครู่หนึ่ง
A few moments later.
มาทุกคนตอนนี้เรารอค่อนข้างจะนานแล้วนะทุกคนก็โตเป็นที่เรียบร้อยแล้วรูปร่างลักษณะเขาค่อนข้างแปลกตานิดหนึ่งนะก็ประมาณนี้เลยนี่ประมาณนี้เลยและก็ประเด็นคือเขาไม่ได้เก็บทีเดียวเหมือนต้นไผ่ปกตินะทุกคนเนาะเขาเก็บไปแล้วกอเขายังอยู่แล้วออกเรื่อยๆด้วยนะออกประมาณ2หน่อนะทุกคนต่อ1กอคล้ายๆหน่อไม้ปกติเลยเก็บไปแล้วก็กอยังอยู่นะแล้วก็ไอ้เจ้าตรงนี้ก็คือซากุระบรัชก็คือเก็บแล้วก็ยังอยู่เรื่อยๆนะนี่เก็บได้อยู่เรื่อยๆเห็นปะประมาณ 3-4 ดอกต่อ1กอนะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปลองรีวิวราคากันดีกว่าว่าราคาเขาจะประมาณไหนเนาะซึ่งราคาเจ้าตัวที่เราได้มาก็คือเดเซนนะเดเซนอันนี้ เดี๋ยวเอ๊ะเดเซนเราปลูกแล้วหรือยังเราปลูกแล้วนี่ทุกคนเดเซนเราปลูกแล้วป้าตะกี้น่ะแล้วทำไมเราเก็บมาแล้วมันไม่มีอ่ะ เดี๋ยวพี่ขออนุญาตปลูกอีกสักรอบหนึ่งดีกว่า นี่ไงเดเซน seed นี่ไงเราปลูกไปแล้วว่าอ๋อตะกี้น่าจะเกิดเผลอไปกดขายนะทุกคนเดี๋ยวพี่ขอปลูกใหม่ก็ได้อ่ะ ลืมไปแต่ก่อนระหว่างที่พี่รอให้มันโตนะพี่ไปเผลอกดขายแน่เลยมันก็เลยหายไปด้วยนะเอานี้เดี๋ยวเราไปเช็คราคาด้วย เรียบร้อยได้แล้วโอเค ก็ประมาณนี้ไปเดี๋ยวเราไปลองดูราคากันดีกว่าเดเซนนี้คิดว่าน่าจะไม่แพงนะเพราะว่าเป็นของเขาเรียกอะไรระดับค่อนข้างจะต่ำนิดนึงเพราะว่าน่าจะเป็นระดับ rare นะทุกคนเดี๋ยวขอมาดูราคากันนิดนึงเก็บครั้งเดียวคิดว่าไม่น่าจะเกินแสนหรือ200,000นะอันนี้ขายไปเลย ป่ะ 26,000 เองไม่ดีนะอันนี้ไม่ดีส่วนซากุระก็เป็นซากุระที่อยู่ในระดับ Legendary หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันตรงนู้นนิดนึงตรงนี้ระดับน่าจะอยู่เป็นระดับ Legendary นะเดี๋ยวขออนุญาตพาน้องๆไปดูหน่อยเราก็ลืมเหมือนกันนะเมื่อกี้ก็ลืมส่วนอันนี้มันจะเก็บได้เรื่อยๆนะ Legendary อ่ะอันนี้เดี๋ยวขอหานิดนึงเป็นระดับ Legendary จริงๆด้วยต้นเขาจะนิดเดียวนะแล้วเขาเก็บได้เรื่อยๆส่วนไอ้เจ้าต้นไผ่นี่ก็เหมือนกันนะทุกคนเป็นระดับ Legendary เหมือนกันนะอันนี้เพราะมันสีเหลืองเหมือนกันนะป่ะเดี๋ยวเราไปดูซากุระกับต้นไผ่ดูซิว่าอันไหนจะราคาดีกว่ากันนะหลักๆเลยก็คือจะมีซากุระ3กิโล 3.8 กิโลเดี๋ยวเราเอานี่ดีกว่าเอาต้นไผ่2ต้นนี้จะราคาเท่ากันนะนี่ซากุระ 3.85 กิโลเดี๋ยวเรามาลองเทียบราคากันดูนะ ปั๊บ นี่ 188,000 ชักเกิลอันนี้ล่ะ 3.81 กิโลก็ราคาไม่ต่างกันมากน้ำหนักไม่ต่างกันมากต่างกันแค่ 0.04 กิโลนะแต่เรามาดูกันซิว่าจาก 188,000 นะอันนี้จะเท่าไหร่ อุ้ย50,000เองนะทุกคนส่วนตัวพี่คิดว่าต้นไผ่นี้ไม่ดีนะต้นไผ่ราคาค่อนข้างถูกเลยซากุระจะราคาดีมากแล้วแถมเก็บได้พอๆกับจำนวน2-3 ดอก 2-3 ต้นเหมือนกันด้วยเห็นปะราคาซากุระจะดีมากเลยแต่ไม่รู้นะว่าเบสมันจะทำได้ใหญ่ขนาดไหนซึ่งไอซากุระเราได้ใหญ่สุดแค่ 3.85 กิโลแต่ไผ่มันจะมีใหญ่กว่านั้นอีกนะไผ่อาจจะได้ใหญ่กว่าเพราะว่าได้ขนาดถ้าทำให้ใหญ่มากกว่าเดิมนะซึ่งอันนี้ขนาด8โล200,000เห็นป่ะทุกคนแต่ก็ต่างกันเยอะนะแต่ถ้าเกิดเป็นเบสราคาน้ำหนักเท่าๆกันนี่คือซากุระกินขาดเลยนะทุกคนก็จะประมาณนู้ติด rainbow ด้วยเห็นปะอันนู้นติด rainbow มาด้วยนะแต่ว่าน้องเขาช่วยปักสปริงเกอร์ให้เรา โอเคทุกคน EP นี้ก็ต้องขอเอาไว้ที่นี่ก่อนดีกว่านะครับผมทุกคนหากทุกคนชอบฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะแล้ว EP หน้าเราจะมาทำอะไรกันต่อหรือเราจะมาปลูกผลไม้อะไรดีแล้วพบกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ